ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้อง ชาวยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านทุกพื้นที่ พบกันอีกเช่นเคยครับกับผมช่องสรับไพศาล Channel วันนี้จะมาให้อาหารปลาเม็ดใหญ่นะครับ ครับ หลังจากที่ได้อาหารเม็ดใหญ่มานะครับ ดูสิครับ ให้กินอย่างอร่อยอร่อยเลย นะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย สงสัยจะกินผักจนเบื่อแล้วนะครับ <coughs> ให้กินผักหลายวันแล้ว ปั๊บ ฝั่งนี้ ให้กินผักหลายวันแล้ว
Okay.
มีอาหารให้กินแล้ว ถ้าให้อาหารเม็ดเล็กจะเปลืองนะครับ ตอนนี้ครับให้กินเม็ดใหญ่แล้ว มันจะได้คุ้มค่ากับการ ไปเอามาสักหน่อย กลิ่นสุดยอดเลยครับกลิ่นอาหารเม็ดใหญ่นี่ กลิ่นจนมดขึ้นแล้ว อือหือ ครับ ก็ สวัสดียามเย็นนะครับ กับกระผมพบกันเช่นเคยนะครับมัวแต่คุยกับปลาอยู่ครับ
Wow.
ให้มาดูบรรยากาศการให้อาหารปลานะครับ ครับ ยังอยู่ที่เดิมครับ ที่เดิมครับ มันเป็นภาพธรรมชาติที่สวยงามครับ ก็เลยต้องอดเก็บภาพไว้ไม่ได้ครับ นี่นะครับ กินอย่างอร่อยอร่อยเลย นะครับ จะให้ดู ปลามันตัวใหญ่แล้วเริ่ม เริ่มจะใหญ่แล้ว หลังจากที่ไม่ค่อยได้ ให้อาหาร หลายวันนะครับ พอ มี หัวอาหารมาครับจากที่ผมไป ใช้โครงการเราชนะได้ครับ ก็ไม่แพงมากเท่าไหร่ครับประมาณกระสอบละสามร้อยห้าสิบบาท นะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ให้กินเช้าเย็นยังจุใจเลย
มันยอดมาก
นะครับ อันนี้ปลาอะไรวะเนี่ย ปลากระดีป่ะ นั่นพี่น้องครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับน่าจะกระดีนั่นแหละ ฝั่งโน้นก็มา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 ฝั่งโน้น นะครับ ไม่ได้เอาไม้ กันสั่นมาอาจจะสั่นนิดหน่อย นะครับ ฝั่งโน้นได้กินอร่อยอร่อยหรือไม่นะครับ ไปดูดีกว่านะครับ อืม เป็นไงนะครับเป็นไงนะครับ ฝั่งนี้ให้กินผักจน น่าจะเบื่อแล้วมั้งอย่างเงี้ย นะครับ มาดูฝั่งนี้ครับถือโอกาสมา รดน้ำผักนะครับ ผมจะถือโอกาสมารดน้ำผัก นะครับ บรรยากาศครับเงียบสงบดีครับ เบื่อชีวิต ที่บ้านครับมันเสียงดังเอะอะโวยวายนะครับ เบื่อ คนกินเหล้าเมา นะครับอืมหือกระโดด สุดยอดเลย ทีนี้ก็จะให้กินอาหารแบบ เช้าเย็นเลย มันกินแบบอิ่มๆไปเลย นะครับ ผักผมยังไม่ได้เอาปุ๋ยมาใส่เลย โอเคขี้เกียจหว่านไปไกลแล้ว ตรงนี้แหละ ให้มากินบนฝั่งมั่ง นะครับ ปึ๊บ ครับ บรรยากาศตอนเย็นในร่มเย็นดีเหลือเกินครับ ไม่รู้ปลาอะไรแต่มีปลาอะไรไม่รู้มากิน ให้กินแม่งหมดเลย นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าผม ไม่มีที่จะถ่ายแล้วเหรอ ครับผม ก็บอกตรงๆว่าไม่มีที่จะถ่าย ผมก็ชอบบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ครับ อยู่กับน้ำกับปลา แบบนี้ครับ มันทำให้จิตใจเราสงบดีครับ นี่ครับ อืม ก็มาให้อาหารปลาให้กินจนอิ่ม นะครับ ทดแทนที่ไม่ได้มาให้หลายวัน ครับ พรุ่งนี้ก็จะถึงเวลาไปออกงานอีกแล้วครับ ที่สะพานหันงานแต่งนะครับทีมงานบอกมา ผมก็เตรียมอะไรบางอย่างขึ้นรถแล้ว ขาตั้งตู้ มอนิเตอร์นะครับก็เอาขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะมี ลงคลิปให้ชมไป เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะต้องตักน้ำรถเท่าละโอเค นะครับ เอ้ย ภาพชัดเจนไหมเนี่ย ให้เขาซูม ให้โฟกัส ภาพ กล้องตัวนี้มันเป็นแอป กว่ามันจะโฟกัสได้ ต้องให้มันนิ่ง ภาพ ครับ ภาพ โอเคถึงเวลารดผักแล้ว มันอยู่ตรงนั้น นะครับ เป็นผัก กิน ใบไว้กินกับลาบครับนะครับ นะครับใบใบไว้กินกับลาบ ว้าว ใบเริ่มใหญ่แล้วตอนนี้ ใบเริ่มใหญ่แล้ว นะครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ยังไม่ได้หาปุ๋ยมาใส่ให้เลย นะครับ นะครับ ให้ดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ ให้ชมไปพลางๆก่อนนะครับ ชอบดูปลากระโดดนะครับปลามันกระโดดเล่น โผล่ขึ้นมาจาก ใต้น้ำ นะครับ ว่ามันจะตัวใหญ่ไหม นะครับ มีนกบิน บินมารอจิกข้าวแน่ๆนะครับ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาขา ไม้กันสั่นมานะครับ ฝั่งนี้กระโดดใหญ่เลยครับ ครับ โอเคโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับนอกจากคำว่าขอบคุณที่เข้ามารับชม ในช่องสระไพศาล Channel นะครับ กับ บรรยากาศแบบธรรมชาติช่วงเย็นประมาณ ห้าโมง เกือบจะหกโมงแล้วครับเหลืออีกประมาณหกนาทีครับ จะหกโมงเย็น ครับ เหลืออีกประมาณหกโมงเย็นจะได้ยิน เสียงเพลงชาติ ตาม ตลาดหรือตามสถานที่ต่างๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า ดี